โอ้ช่องน้ำไหลช่องน้ำไหล ช่องน้ำไหลช่องน้ำไหลจะเป็นได้ ปลายางคิงฟอก เข้าเข้าป่า เข้าป่า โอ้มันแอบช่องน้ำไหลครับ ชะโดครับผม ใสดีมาก เออ ก็คือ ก็เนี่ยผมลองตีเข้าไปช่องน้ำไหลนะครับ สัตตูมเลย มันน่าจะดักรอกินลูกปลาอยู่นะครับ นี่ดูไซส์ ชะโดป่าครับไซส์สวยๆเลย ฝากผลงานด้วยปลายางคิงฟ็อกนะครับ ฤดูนี้ผมว่าเหยื่อเงียบๆนี้ได้ผลดีมากเลยนะก็ ตีคิดว่าตรงไหนมีปลาก็ตีเข้าไปครับ ผมจะตีจมน้ำประมาณหนึ่งคืบนะ มีตัวไม่พลาดอ่ะฝากผลงานไปด้วยปลายางคิงฟ็อก ไปเดี๋ยวตามชมกันต่อครับผม สวยงาม ก็เมื่อกี้ งัดโหดๆหน่อยนะครับฝากผมฝากไว้ด้วยกับสาย พี สาย พี สี่ King Fox ไปตามชมกันต่อครับผม